ไอคนสวย
สวยจะถ่ายรูปให้ถ่ายรูปตรงนี้เหรอ
คนสวยเขาอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ อย่าลงน้ำเชียวนะ คนสวยนั่งได้ไหม
ยังไง
เดี๋ยวมันเอาไปเอาหักหลัง
คอย คอยคอยอ่ะให้แม่ถ่ายรูปตรงนี้
อ่ะพาเพลินคอย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนะ
นั่งลงให้แม่ถ่ายรูปตรงนี้
เก่งมากพาเพลินเก่งมากเอาป้าถ่ายภาพนิ่งเพลินเก่งมากลูกโอ้ยสวยสวย
คอย คอยนะ สวยอ่ะ
พาเพลิน เก่งมาก
ด้านไหนด้านไหน หันมางี้ดิต้องหันข้างหน้าข้างหน้าข้างสวยเหรอ ฮะ ด้านข้างสวยกว่าเหรอ